สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับ กินก้อยครับมื้อนี้กินก้อย เงินออกเงินออก นี่ครับ <coughs> ทั้งก้อยทั้งซอยจุ๊ครับผม แข่นแข่นครับสองคนครับ อันนี้ครับเพี้ยครับเพี้ยต้ม ต้องต้มก่อนนะครับบ่ต้มบ่เป็นตากินครับ นี่ครับ อันนี้มะระครับผมมะระ
นี่ครับก้อยครับก้อยมื้อนี้
นี่ครับผักกะละมังหนึงครับผม เอาคักๆมื้อนี้ครับ
สองคนเนี่ยนี่อย่างก้อย
อืม
นี่จุ
นี่ครับ
โอ้
ซอยจุถ้วยหนึ่งครับก้อยอีกถ้วยหนึ่งครับ นี่ครับกำลังปรุงครับผมข้าวคั่วพริกป่นข้าวคั่วใส่ลงไปชูรสน้ำปลาดีเพี้ยเลือดเฮ็ดกินเองเฮ็ดหลายปานใดก็ได้ครับผมบ่คือไปซื้อเขาดอก นี่ครับแนวแก้คาวครับ
ดีเขาแถมมาซื้อต่างหาก
อันนี้ซื้อถุงสิบบาทพุทธ
เลือดก็ดีอะนะ
เออ
นี่ครับ เลือดใส่พอเป็นพิธีก็พอครับผม
เลือดโอ้โหกลัวมันบ่คล่องเลย
แล้วก็คนๆครับผม
วันโบกบ่คล่องนี่ทุกโบกอือแดงดีครับ
มีที่ว่าเป็นเลือดเป็นถุงๆใช่ไหมที่เขาแพ็คมาอย่างดีด้วยมันเลือดผสมน้ำหรือเปล่า
อืมมันไม่คนอย่างนี้หรอก
เอาพี่ลองดู
อย่างวะมันปากน้อยปะแล้วในการแล้ว
ปรุงแซ่บแล้วก็นี่ครับใส่หอมลงไป แล้วก็คนๆจักหน่อย เป็นอันเสร็จพิธีครับผมสำหรับก้อย
เสร็จแล้วครับก้อยเมนูต่อไป
ต่อไปก็น้ำจิ้มซอยจุ๊ครับผม
น้ำจิ้ม ซอยจุ
เอาเพี้ยที่เขาต้มครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่ดีพริกป่นข้าวคั่ว หั่นหอม ชูรสน้ำปลา ส่ำนั่นแหละครับเฮ็ดบ่ยากดอกครับผม แซ่บ
น้ำ
มาแล้วครับพี่น้องวันนี้แล้วแล้ว อือซอยจุครับ นี่น้ำจิ้ม อันนี้ก้อยครับผม ผักหนึ่งกระมังละ ผักครับ มาครับแขนแขนครับมื้อนี้แขนแขน ตับนี่นะเอ้า หวานเจี๊ยบตับ
กินของดิบแล้วกันนี่ครับแก้ข้าวจักหน่อย มาตรฐาน
มาให้ทุกคน
มาครับ
นี่ครับ เนื้อผาดตับครับเนื้อผาดมะระครับแล้วก็ตับผาดลงไปครับ คำใหญ่ๆครับผม น้ำจิ้มขมๆ แซ่บๆนี่ครับม็อบคำใหญ่ๆเลยครับผม แซ่บ กระเทียมตามลงไป ผักชีลาว ยัดลงไป
เสียลงไป
โอ้แซ่บนี่ครับมาสดก้อยครับวันนี้สดก้อย
น้ำลงไปหน่อยนึง
กระเทียมผักชีลาวมะระนี่แล้วก็ตักครับผม
ไป ซดบัดนี้
แล้วก็ซดบัดนี้ครับ
พี่น้อง
มับเออ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยแข็งคัก สองคนมื้อนี้ ห่ออีกแล้วครับห่อห่อครับติดใจห่อครับนี่ ตับพันต้นหอมครับ แล้วก็ใบชะพูครับผม ผ่าขี้ริ้ว ใส่ลงไป นี่ครับ โซดครับโซด มับเออ คักคักครับผม บอกเลยว่ามาตรฐาน
แซ่บครับแซ่บ